มีเจ๊กแล้วมีแก้วเด้อว่าซั่น
โอ้
โอ้ยบ่ข่อยบ่รู้จักดอกปริศนาน่ะว่าซั่น
โอ้ครับ
บอกโลดว่าซั่นคันสิบอกก็บอกโลดว่าซั่น
อืม ครับ สวัสดีครับสวัสดี FC แฟนคลับแฟนช่องทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับ FC ครับ เมื่อนี้แม่ชีโทรด่วนครับ FC ครับ โทรด่วนนะครับเนาะบอกว่า เมื่อคืนนี่เพิ่นฝันว่าซั่นฝันคักฝันแน่ว่าซั่นว่า FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นครับ FC ครับ ส่วนแม่ชีสิฝันอย่างไรเนาะครับเนาะตัวเลขตัวใด ก็ไปฟังเพิ่นสิเว้าสู่ฟังนะครับเด้อ เพราะว่าถือว่าถึงเป็นโค้งสุดท้ายนะครับเนาะของแม่ชีลึกลับ งวดที่แล้วเพิ่นก็ฝันนะครับเลขฝันเพิ่นได้อันที่อัน4664นะครับ FC ครับเป็นเลขฝันเพิ่นคือกัน เรียกรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้คุณแม่เพิ่นสิฝันแม่นแล้วเนาะครับว่าหลังจากนั่งกรรมฐานออกมานะครับ FC ครับเอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะครับเนาะให้ FC ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อแม่ครับให้คุณแม่เว้าสู่ฟัง ครับ ครับผมให้คุณแม่เว้าสู่ฟังเนาะครับเนาะว่าเพิ่นฝันเอียงเนาะครับเนาะ FC ครับไป หาคุณแม่ครับ FC ครับ
เป็นเด็กที่ว่า ตะกรุดตัวนี้ละศักดิ์สิทธิ์ดี
ครับผม ครับ สวัสดีครับคุณแม่ครับ
จ้าสาธุเจริญพรค่ะ
ครับผม ครับผม
อยู่เย็นเป็นสุข
อัน คุณแม่อัน หลังจากอันเมื่อนั้นมาหาปู่บ่ไหลเนาะแม่เนาะ คุยกับปู่แล้วเลขปู่เพิ่นกะ เห็นว่าเพิ่นให้ตัวหนึงบัดนี้คุณแม่ไปนั่งสมาธิบ่ครับเพิ่นจังไดครับ
บ่ จ้างนอนเราฝัน
โอ้
เขามาโศกัน
อืม เมื่อคืนนี่บ่ครับ
ที่แรก เมื่อคืนนี่
เมื่อคืนนี่
ฝัน เมื่อคืน
8 ค่ำวันพระเนาะแม่เนาะ
เมื่อคืนนี่
ครับ
พอดี ที่แรกเป็นปัญหาก่อน
อ๋อ
อันผู้หญิง
ครับผม
อันผู้หญิงนั่น
อืม
จักมาแต่ไส
ครับ
เขาเลยว่าเอ้า ผู้หญิงไอ้ มานั่งตัก มานั่งตักนี่นั่งตัก ตักบักหนูไก่ว่าซั่นเขาว่า
อ๋อ อ๋อครับ
อันที่แรกมันให้ปริศนาก่อน
อ๋อ
นั่งตักบัก
อันผู้ใดแม่คือหนูไก่นี่
คนพูนคนบ้านนอกพุ่นแต่ว่าเขาก็ยังเป็นคนอยู่ดอก
อ๋อครับ อืม
นั่งตักแล้วบัดนี้ เขาก็เลยเว้ากัน
อืม
สองคนนั่น
ครับ
เว้ากันว่าโอ้ยว่าซั่น เลขงวดนี้นี่มีแม่ยิงแล้วก็
อืม
มีไอ้ อันมีเจ๊กแล้วมีแก้วเด้อว่าซั่น
อ๋อ
โอ้ยบ่ข่อยบ่รู้จักดอกปริศนาน่ะว่าซั่น
โอ้ครับ
บอกโลดว่าซั่นคันสิบอกก็บอกโลดว่าซั่น
อืม ครับผม
มันก็เลยบอก ข่อยย้านมันเป็นจั่งซี้อยู่ว่าซั่น
อืม อืม
ย้านเลขปู่เคลื่อนอยู่ว่าซั่น
อ๋อ
ว่าวางใด
อันเลขที่ปู่บอกไว้นั่นบ่แม่
ฝันว่าปู่เลขบอกไว้นะเพิ่นว่าย้านเคลื่อนอยู่ว่าซั่นบักผู้ชายมันว่า
ครับ
มันก็เลยบอก โอ้ยเขาเว้ากันว่า เลขมันสิออก497ตัวว่าซั่น
อ๋อ
มันว่า
ครับ
แต่เลขล่างนี่ยังคือเก่ายัง37คือเก่าว่าซั่น
เออ
มันว่า
ครับ เป็นผีบ่แม่หรือเป็นใด
เป็นคน
เป็นคนอ๋อ
มีชีวิตอยู่แม่หญิงก็มีชีวิตอยู่
โอ้โอ้เพิ่นบ่เพิ่นยังมีชีวิตเพิ่นทุกคนอยู่
อยู่มีชีวิตอยู่
แต่เพิ่นมาโสกันให้แม่ได้ยินติ
เพิ่นมาโศกันเพิ่นมานั่งโศกัน
อืม ครับ มานั่งคุยกันมาโสกัน อืม อ๋อ อัน เพิ่น ยังมีชีวิตอยู่บ้านเฮานี่อยู่
ยังมีชีวิตอยู่
ครับ
เบิดทั้งสอง
อืม ทั้งสองคนเลย
คนนั่นล่ะ
ครับ เพิ่นบอกตัวใดก่อนแม่
497
097
4
โอ้497 497 497
นี่ นั่นล่ะ
อืม
เลขล่างเป็นของปู่คือเก่าว่าซั่น้
โอ เลขล่างนี่ปู่ให้ไว้คือตัวใดแม่ลืมแม่ ผมก็ลืมดิ
เพิ่นให้37กับ39หั่นเด้
โอ้ 37กับ39อืมผมก็ลืมไปเนาะอืม
ลืมติ
ครับ
ลืมเลขล่างบ่
อืมเลขล่างของปู่ต่างหากเนาะแม่เนาะ
ของปู่มีเท่านั้น
อืมของเพิ่น มาบอกว่าของปู่มันสิเลขบนมันสิเคลื่อน
เลขบนมันสิเคลื่อนเพิ่นว่า
อ๋อ ครับ
ปู่ให้370เนาะ
ครับ
เพิ่นว่า
อืม
แต่มันสิเคลื่อน
อืม
7 มันยังอยู่ว่าซั่น
อืม ครับ
ว่า
อืม
เขาก็เลยบอกมันก็เลยนั่งโศกันตัวนี้ล่ะ
อืม เอาตัดไว้ให้ FC นำ คันบ่ตัดไว้ให้ปฏิว่าบ่ตัดไว้ให้อีก
ก็เลยไอ้ผู้แม่ยิงก็เลยว่า
ครับ
ไอ้โศกันจังซี่อย่าตัวแม่ซีเด้อแม่ซีแห่งสั่งคนตัวเด้อว่าซั่น
โอ้
อันมันว่า
ครับผม
อีแม่ยิงว่า
เออ อืม ไม่ยิ่งว่าติ
จ้ะก็เลยหูเมียขึ้นเอากูฝันบ่กูคือบ่เว้าเรื่องเลข
ครับ
ฝันว่า ตื่นขึ้นมาตี 3กว่า
มื้อคืนนี่บ่แม่
ฝันเมื่อคืนนี่เด้
ฝันมื้อคืนนี่มันหมานเลย
หลังจากเข้าไปหาหลวงปู่แล้วนะ
ครับ
เลยฝันคืน
แม่ก็เลยมาฝัน
ฝันค่ะ
แม่ไปหยังก่อคือได้ไปเห็นเขาเจ้า
เอาเขา ว่า จักไปหยัง จักไปหยังไปเห็นเข้าเจ้า
อืม
กำลัง เขากำลังสีหาข้าวปลาอาหารมาสู่กันกินหั่นล่ะ
โอ้ครับผม
เขาก็เลยว่า เป็นแม่ชีเด้เขาเลยว่าแม่ชีกินบ่ว่าซั่น
อ๋อครับ
เขาเอาไก่เด้เนี่ยนะมาให้กินนะว่าซั่น
อ๋อ
มาคิดได้โอ้ คิดในใจกูกินเจใส่กูกินไก่จังได๋ ว่าซั่น
เออ
ว่า
ครับ
บัดเบิ่งแล้วมันไก่อีหลีนี่แน่
อ๋อ ครับ เป็นไก่อีหลีว่าติ
ไก่
อืม
มีแต่ไก่เขาเอามา
ครับ
แต่มันบ่แม่นไก่ดิบแต่ไก่ตายเขาไก่
อ๋อ เขาละโสกันบัดนี้
เขาโศกันบัดนี้
ผีบ่
กินเหล้าโศกันพร้อมซะเด้
เออ โสกันเรื่องเลขว่าติ
โศกันเรื่องเลข
อืม
โอ้มันแม่นบ่ก็สั่นเว้า กันว่าก็สั่น
มันสิมาตัวเก่าติแม่ มันสิมาตัวเก่าติจั่งใด
จังว่านี่ล่ะ เว้ากันอยู่นี่ล่ะว่าเป็นจังใด
ครับ
มีจังใด ก็จังว่า ว่าจังสั่นล่ะ เฮา
อืม
แต่ว่าเขาว่ามันบ่เปลี่ยนเด้พ่อไหว
บ่เปลี่ยนบ่แม่
เขาเว้ากับฉันว่าบ่เปลี่ยน
อ๋อเลขปู่บ่คือบ่เปลี่ยนคือเล
บ่เลขเฮาฝัน
ขฝันลูกแม่ฝันนี่
เขาว่ามันเลข ที่ปู่ให้น่ะมันบ่แม่นนะ
อืมครับมัน
เขาเลยมาเว้ากัน
มันสิยับขึ้นตัวหนึ่งซั่นบ่
จังสิเป็นจังซั่นเด้เนาะ
อ๋อจาก37เป็น47จังซั่นติแม่
จะบ่ มันนี่นะเขาให้ 497ตัวเดียว
ไอ้ 497แต่ว่าปู่ให้อัน370อืม ครับ
37เพิ่นให้ล้างแม่นบ่ล่ะปู่น่ะ
ครับ เพิ่นให้เลขล่างได้37 39อันนี้มันก็มี47 49คือกันนี่แม่
ติ
เออของเพิ่นก็37 39แม่นบ่ อันนี้เป็น47 49คือกันเด้
ติ
ครับ
โอ้ โอ้มันเป็นจังซั่นติพอไหว
ครับผม เอาแม่ผมมาทางนี้ผมเห็นเลข5ไหมแม่
ติ
เออ
โอ้เห็นอยู่ไส
ต้นไม้นี่แม่
<laughs>
ว่าผมไปจังไสค่อยไปเห็นบัดนี้อยู่ต้นนั้นเลข7เนาะอยู่ต้นนี้เลข5แม่เห็นบ่ อืมโอ้ยให้สี่เบิ่งกันเถอะเว้ย นี่แม่เลข5แม่ นี่แม่
โอ
เนี่ย
้
เลข5เนี่ย เอ้า แม่นบ่แม่
<laughs> แม่นเลขงามๆนะ
เลข 5 บัดนี้ตัวทั้งล่างนี่มันเป็นอีหยัง ผมเบิ่งบอกมีเลข 5 ตัวเดียวอยู่นี่ มีบ่ 50 ติ มี 5 ตัวเดียว อยู่หั่นก็เลข 7 อยู่นี่ก็เลข 5
โอ้
ผมนั่งเบิ่งอยู่ผมก็เลยว่า เอ้า นี่เป็นเลข 5 ขึ้นมาจังซี่ว่าซั่นดอก
นี่ละเฮา
ครับ
เอาตัวนี้ละให้พวกอัน
เอานี่นะให้เอฟซีเนาะแม่เนาะ
เออ
ให้เอฟซีเพิ่นพิจารณาเบิ่ง
ให้เพิ่นพิจารณา
ตัดเลนสองตัวเนาะแม่เนาะ
เออ แล้วก็เล่น เขียน 39 กับ 37 ไว้เพิ่น
37 มันก็คลิปหนึ่งต่างหากนี่แม่ของปู่
เออ เฮาเอาตัวนี้ล่ะ
ครับผม
เอาอันนี้เลขแม่ชีฝัน
ครับ อันนี้เลขแม่ชีฝันนี่ นี่ของแม่ชีต่างหากเลย
อันของปู่
อันนั้นของปู่ต่างหาก
ของช่องต่างหาก
เอาครับ เอฟซีครับ กะแม่ชีเพิ่นกะฝันเนาะครับเนาะ มื้อนี้เพิ่นโทรด่วนให้มาเลยครับ ว่าเพิ่นฝันจังซี่นะครับเด้อ เอฟซีก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะ แอดเห็นเลข 5 อยู่ต้นไม้ แต่บ่มี 5 จักบ่มีหยังใส่ เดี๋ยวสิเบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับเนาะ แม่น 50 บ่ 50 หรือ 5 อีหยัง เห็น 5 ขอหล่ออยู่พอดีเลย ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับผม